ชมบ้านสวนน่าอยู่ครับ วันนี้นะครับ เราได้มีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลยอยากพาท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมสวนนะครับ บ้านสวนน่าอยู่มากเลยครับ ของพี่นกน้อยนะครับ มาดามนกน้อยนะครับ อยู่ที่ตำบลเสม็ดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บ้านตรงนี้ก็น่าจะเขาเรียกบ้านอะไรนะครับ อยู่ติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลสแกซำนะครับ นี่นะครับอยู่ติดกันเลยที่มองเห็นรั้วขาวๆนั่นแหละคือองค์การบริหารส่วนตำบลสแกซำนะครับ แล้วก็ข้างหน้านี้ก็จะเป็นวัดประชารังสรรค์นะครับ วนาราม หรือวัด <laughs> ถ้าผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะมาดูข้างในดีกว่านะครับว่าบ้านสวนจัดได้สวยงามมากนะครับ ลงตัวมากเลยนะครับ ไอเดียนะครับ เข้ามาก็จะมีสระนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับสระหน้าบ้านนะครับ ตอนที่เรามาขุดนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ ก็ได้เข้ามาอีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เราจะขุดลอกหรือว่าลอกขุดนะครับ บ้านนี้มั่งมีทวีทรัพย์นะครับ สวยงามมากนะครับ ช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ พืชผักเขียวขจีมากเลยนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ทั้งกะเพราทั้งพริกมะเขือนะครับ เป็นบ้านสวนเกษตรผสมผสานนะครับ มีทั้งผักผลไม้ และก็ไม้ป่าต่างๆนะครับ ดูนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับ โอ้ สวยงามจริงๆเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็ร่มรื่นมากนะครับ ดูนะครับ ดูรอบบริเวณหน้าและหลังบ้านนะครับ สวยงามมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็น สวนป่านะครับ ผลไม้ คือพูดง่ายๆว่าผสมผสานกันนะครับ ผสมผสาน เหมือนที่ผมได้กล่าวขั้นต้นนะครับว่า เป็นการปลูกทั้งไม้ พืชผักผลไม้นะครับ รวมกัน และก็ไม้ป่า นี่แหละครับ มาถึงที่เราจะทำการขุดลอกใหม่นะครับ เพื่อที่จะได้ความลึกนะครับ เพื่อที่จะเก็บกักน้ำไว้ใช้ประโยชน์นะครับ ในหน้าแล้งนี้นะครับ ไม่ทราบว่า ส่วนตรงนี้นะครับ น่าจะเก็บน้ำได้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าขุดลอกลงไปนะครับ ก็จะได้ความลึกในการเก็บกักน้ำนะครับ ไม่ทราบว่าปีนี้นะครับ ฝนตั้งแต่มานะครับ ก็ยังไม่เคยตกนะครับ เป็นทางการเลย มีตกมาบ้างเปาะแปะ ดูข้าวในนาเพื่อนบ้านฝั่งโน้นนะครับ เริ่มจะแดงแล้วนะครับ ถ้าฝนไม่ตกลงมาไม่รู้ว่าข้าวนะครับ จะแตกรวงให้หรือเปล่านะครับ ก็แห้งมากเลยปีนี้ ตามธรรมดานะครับ ปีที่แล้วผมได้เข้ามาสำรวจพื้นที่ตรงนี้นะครับ ยังมีน้ำเยอะเลยนะครับ ดูสังเกตดูในร่องสวนจะไม่มีเลยนะครับ ปีที่แล้ว เดือนนี้นะครับ น้ำเต็มร่องสวนหมดแล้วนะครับ นี่ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนิดหน่อยนะครับ ว่าน้ำในร่องไม่มีเลย ปีที่แล้วนะครับ น้ำเต็มหมด ดูกล้วยนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ พันธุ์เตี้ยนะครับ แต่ว่าร่องที่ปลูกนะครับ อาจจะเล็กนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ร่องเข้าไปไม่ได้เลย การบริหารจัดการค่อนข้างจะยากนะครับ นิดหน่อย <laughs> แต่ว่าเจ้าของท่านก็จะรีโนเวทใหม่นะครับ ให้การบริหารจัดการง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนทำครั้งแรกอาจจะยังไม่ได้วางแผนนะครับ ดู ถนนอาจจะแคบไปมากนะครับ รถอาจจะวิ่งรอบไม่ได้ การบริหารจัดการก็เลยยากไปด้วยนะครับ น่าจะฐานล่างนะครับ ฐานล่างที่การขุดร่องนะครับ ประมาณ 4 เมตรนะครับ พอเอาดินขึ้นมาสูงนะครับ น่าจะเหลือประมาณเมตร 50 หรือไม่ถึง 2 เมตรนะครับ ค่อนข้างจะแคบมาก เพราะว่าดินนะครับ ไม่ สโลปด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เหลือเบิร์ม เบิร์มก็ข้างละอย่างน้อยก็ 80 เซนนะครับ มันก็ฐาน 4 เมตรนะครับ พอดินขึ้นสูงอีกเมตรหนึ่งก็จะเหลือประมาณเมตรกว่าๆนะครับ สระด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ เราเดี๋ยวติดตามชมว่าเราจะรีโนเวทใหม่นะครับ มาในรูปแบบไหนนะครับ รอติดตามชมนะครับ ให้ <laughs> ท่านผู้ชมได้ชมก่อนที่เราจะทำการขุดลอกนะครับ เพื่อให้ได้ติดตามกันนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ